When I see you first time, go and lose control คงจะนอนไม่หลับใจไม่ขอเบอร์เธอก็อยากจะรู้จักเธอก็คงไม่บอกเธอคงจะมาบอกผู้ชายมาขอเบอร์เธอไม่ต้องคิดนะทำยังไงจะบอกผมไม่ได้จะหลับก็บอกแค่ขอเบอร์ When I see you
อ้าวหนิงสวัสดี มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เรามาหาข้อมูลอ่ะ
อืม อ้าวแล้วอยากรู้แค่ข้อมูลเกี่ยวกับอะไร
อยากรู้เกี่ยวกับธาตุ
อืม
ดัง
แล้วสนใจธาตุตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ถ้าสนใจธาตุซีนอนน่ะไม่ทราบอยากรู้ว่าบุญรู้จักหรือเปล่า
ซีนอนเหรอเราเหมือนเราเคยอ่านมานะเดี๋ยวขอดูกัน อ๋อ ธาตุซีนอนน่ะก็เป็นธาตุตัวที่54ของตารางธาตุอยู่ในจัดอยู่ในหมู่ inert gas หรือแก๊สเฉื่อย มีผู้ที่ค้นพบธาตุซีนอนก็คือท่านเซอร์วิลเลียมแรมเซย์และท่านมอริสเทเวิร์สนี่เธอลองอ่านดูสิ
ไหนไหน
ใช่ไหมที่ต้องการ
โอ้ใช่เลยใช่ไหมใช่ใช่ไหมไข่มุกดูสิการนำไปใช้ประโยชน์ของมันนะใช้ไปทำแสงเลเซอร์
เนี่ย
ใช้เป็นยาสลบในห้องผ่าตัดด้วยน่าสน้ใจน่าสนใจใช้ในฟิล์มเอ็กซเรย์
โอ สุดยอดเลย
แล้วก็ใช้ในเทคโนโลยี
เอ้ย
ทางด้านอากาศ
หญิงแต่ว่า
เครื่องบินอย่างเงี้ยเหรอ
เราจะรู้ได้ไงว่าจริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิบุตรแล้วเราจะ
บุตรพาเราไปดูได้ไหมอ่ะ
ถ้าเราอยากจะรู้นะเราก็ต้องไปพิสูจน์กันอย่างเช่นใช้ในแสงเลเซอร์เราก็ต้องโฟกัสไปเลยว่าที่ไหนน่าจะใช้อย่างนี้เราก็จะบุตรคิดว่าน่าจะไปที่
โรงพยาบาลดีกว่าบุตร
ใช่ถูกต้องโรงพยาบาล
เพราะว่ามีเอ็กซเรย์
เพราะว่ามันใช้ยาสลบในฟิล์มเอ็กซเรย์ คือมันหลายอย่างอะถูกใช้อยู่ที่ในโรงพยาบาล แล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งคือเทคโนโลยีด้านอากาศยาน เราก็ต้องไปดูสถานที่ที่เขาจัดบินว่าเขาใช้สารตัวเนี้ยจริงไป
ไปไป
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้
นี่เราจะไปที่ไหนกันต่อเหรอ
ก็คิดว่าจะไปโรงพยาบาลอานันต์ก่อน
When I see you first time, go and lose control คงจะนอนไม่หลับใจไม่ขอเบอร์เธอก็อยากจะรู้จักเธอก็คงไม่บอกเธอคงจะมาบอกผู้ชายมาขอเบอร์เธอไม่ต้องคิดนะทำยังไงจะบอกผมไม่
ค่ะจากการศึกษาค้นคว้านะคะพบว่าในห้องฉุกเฉินก็มีการใช้ธาตุซีนอนในการทำยาสลบแต่ว่าห้องนี้นะคะเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้เนื่องจากห้ามใช้แสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปค่ะเราจึงขอสรุปการ ใช้ธาตุซีนอนในห้องฉุกเฉินเพียงเท่านี้ค่ะ
When I see you first time, go and lose control คงจะนอนไม่หลับใจไม่ขอเบอร์เธอก็อยากจะรู้จักเธอก็คงไม่บอกเธอคงจะมาบอกผู้ชายมาขอเบอร์เธอไม่ต้องคิดนะทำยังไงจะบอกผมไม่ได้จะหลับแค่บอกแค่ขอเบอร์ When I see you first time, go and lose control
เรากำลังจะไปห้องผ่าตัดกันค่ะ
กลัวอะไรก็ไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้เจ้าชู้เพียงแค่มองไม่ได้เธอแต่บังเอิญมันเจอพอดี
ค่ะและแล้วเราก็มาถึงห้องผ่าตัดกันนะคะ ห้องผ่าตัดจากการท ทำการศึกษาค้นคว้าพบว่ามีธาตุซีนอนอยู่ ห้องนี้ ก็ไม่สามารถเข้าไปได้ค่ะ
ค่ะ ส่วนเคสนี้นะคะ ก็เป็นเคสของการผ่าตัดค่ะคลอดค่ะ การทำคลอดในครั้งนี้นะคะ ก็จำเป็นต้องใช้ยาสลบค่ะ และในยาสลบนะคะ ก็จะมีธาตุซีนอนผสมอยู่ค่ะ
ค้นคว้านะคะพบว่าธาตุซีนอนมีอยู่ในฟิล์มเอ็กซเรย์อยากจะถามคุณหมอว่ามันมีอยู่จริงไหม
ซีนอนเหรอ
ค่ะ
ซีนอน ไม่มีนะธาตุซีนอน ซิงค์
สังกะสีเหรอ
ใช่มันเป็น เนี่ยมีหนังสือเนี่ย มันเป็นสารตัวนี้ มันประกอบด้วยเงินนะมันจะมีเงิน
Silver
Silver
คือแบบว่าไม่มีซีนอนเป็นองค์ประกอบเลยอะ
ไม่มีครับ
เอาแล้วในหนังสือ
หมายถึงอะไรคะใช้ในการเอ็กซเรย์มันอยู่ในรังสีหรือว่าอยู่ในอะไร
เอ็กซเรย์นี่เหรอ
ค่ะ
เอ็กซเรย์ก็คือ เอ็กซเรย์คือเป็นรังสี X วิธีการทำให้เกิดรังสี X ก็คือไอตัวเนี้ยมันจะใช้ไฟฟ้าในการทำให้เกิดรังสี X ก็คือหลักการที่ทำให้เกิดรังสี X ก็คือเขาจะให้โวลต์กับแอมแปร์เข้าไปในตัวหลอดเอ็กซเรย์แล้วมันก็ยิงอิเล็กตรอนกระทบ target พอกระทบ target แล้วปุ๊บมันจะเหมือนในอะตอมอะเวลาโดนกระทบปุ๊บ มันก็จะเกิดอิเล็กตรอนหลุดปุ๊บพออิเล็กตรอนหลุดปุ๊บมันก็จะปล่อยพลังงานออกมาพลังงานตัวนั้นมันก็คือรังสี X ตัวนี้
รังสี
ใช่
ค่ะ
เนี่ยฟิล์ม
ก็คือในฟิล์มเอ็กซเรย์จะมีเงินเหรอคะสังกะสี
นี่ไง โมบายเนี่ย ตัวเนี้ยนะ
Ag โบไม
เออเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
เงิน ไอโอไดน์
เขาถึงเวลาล้างฟิล์มเนี่ยมันจะมีเงินตกค้างอยู่ในน้ำยาล้างฟิล์มเขาก็จะสกัดเอาไปแล้วไปทำเงินเนี่ย ตัวนี้แหละครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ
ไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้เจ้าชู้เพียงแค่มองไม่ได้เธอบังเอิญว่าเจอก็ดี ก็เพียงแค่ฉันนั้นแค่เธอและบังเอิญว่าเธอสเปคพอดี Oh one อยากจะปล่อยให้ฉันรักเธอ two ไม่ได้บอกว่าฉันดูดี and three ก็ไม่เคยจะเป็นขนาดนี้ Oh, oh, oh. Let me call, let me call ไม่ได้คิดอะไรที่เกินเลยฉันรับประกัน Let Call let me call ไม่ได้คิดอะไรจะเกินเลยฉันรับประกัน